เสริมโคกอย่างไรให้กับทุเรียนเล็กนะครับ สวัสดีเช้า วันที่ 3 เป็นวันอาทิตย์มีนา 67สำหรับเพื่อนสมาชิกสำหรับทุเรียนต้นนี้ถอยดูสภาพนะครับ ครับ ผมใช้สแลนข้างบนมุงข้างบนนะครับ4เสาแต่ข้างล่างนั้น สามารถแสงสอดส่องไปทางทิศตะวันตกนะครับนี่ประมาณนี้สูงท่วมหัวประมาณ160 170ประมาณนี้สแลนนะครับสูง170ส่วนทุเรียนนี้ก็น่าจะอยู่ที่ยังไม่ถึงเมตรดูแล้วน่าจะไม่ถึงนะครับ ประมาณสัก90นะครับ80 90ประมาณนั้นนะครับ ก็ปลูกไปได้3เดือน3เดือนเดือนมีนานี้เป็นเดือนที่4แล้วนะครับสำหรับทุเรียนต้นนี้ พอ3เดือนนะครับหลังจากที่ผมเอาตั้งเฉยๆนะครับตัวเบ้ามันตัวเบ้าเดิมผมเอาถุงดำออกนะครับแล้วก็ตั้งหลังจากนั้นก็ดินปุ๋ยหมักที่เป็นที่ผมผสมนี่แหละครับแล้วก็ดันเข้าเนี่ยมันยังนิ่มๆอยู่แต่ยิงน้ำยังหัวเล็กไปนะครับตัวนี้ต้องเปลี่ยนหัวน้ำสักนิดหนึ่งเพราะฝั่งนี้นะครับยังเป็นผงอยู่นะครับเนี่ยน้ำไม่พอครับพอน้ำไม่พอรากมันจะไม่ขยับเพื่อนสมาชิกเนี่ยมันเป็นผงอยู่นะครับเป็นผงเลยนะครับ ก็ต้องปรับหัวน้ำนะครับเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องดูพิเศษต้อง ดูรอบด้านเลยครับทั้งโคนดินทั้งใบนะครับใบก็เป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยเพื่อนสมาชิกเนี่ยการยิงน้ำไม่ถึงจะเป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยสาเหตุ ที่เราให้ปุ๋ยนะครับผมใช้ก็633นะครับอินทรีย์เคมีเป็นเพชรนินเพชรนินอะไรนี่แหละนะครับที่ผมลงคลิปไปแล้วนะครับยี่ห้อเพราะว่ามันมีไตรโคโรมามีฮิวมิกเป็นส่วนผสมผมก็เลยมาใส่ตัวนี้นะครับ1กำมือห่างๆอย่างนี้แหละนะครับแล้วบังเอิญว่าตัวนี้หัวมันเล็กไปนะครับ มันก็เลยยิงลงเฉพาะที่ฝั่งนี้มันไม่ถึงพอไม่ถึงนะครับมันถึงบางๆมันถึงมันไม่ฉ่ำมันไม่แฉะมันไม่เปียกนะครับมันก็เลยทำให้เนี่ยครับเดือนที่ผ่านมาเกิดอาการใบไหม้ครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับเป็นอาการใบไหม้นะครับ หลายฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับอาการใบไหม้ แล้วถ้าใบไหม้นะครับมันก็จะตามด้วยเชื้อรานะครับเนี่ยฝั่งนี้มันก็ไม่เป็นมากนะครับเนื่องจากมันได้รับน้ำอย่างนี้เป็นต้นนะครับเปรียบเทียบเห็นได้ชัดเจนนะครับ เปรียบเทียบเห็นชัดเจนถ้าฝั่งนี้มันมีความชื้นมีความเปียก แล้วก็ ไปละลายปุ๋ยได้นะครับมันก็จะอาจจะไหม้ไม่มากนักนะครับไหม้นิดหน่อยอย่างนี้เป็นต้นแต่ในส่วนที่น้ำไม่ถึงมันก็จะไหม้เยอะอย่างนี้นะครับเป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้นในเรื่องการใส่ปุ๋ยทางดินควรระวังแล้วก็เช็คหัวน้ำให้ดีนะครับ3 เดือนนะครับนี้จากเข้าเดือนที่4มา3วันแล้วนะครับผมก็ได้มีโอกาสนะครับวันเสาร์นี่ที่ผมก็ปรุงใหม่นะครับดินเสริมโคกครับค่อยๆเสริมนะครับ3เดือนครั้ง3เดือนครั้งนะครับเราก็รื้อหญ้ารื้ออะไรออกนะครับนี่ที่วางอยู่ข้างๆก็ดึงขึ้นสักนิดนึงนะครับหลังจากนั้นก็ ผสมดินนะครับปุ๋ยหมัก มีแกลบนะครับมีแกลบแล้วก็ มีแกลบที่ผมหมักไว้นะครับ แล้วก็มีขี้ไก่แกลบที่หมักไว้ด้วยนะครับ เป็นส่วนที่2ส่วนอย่างที่3ก็เป็นมะพร้าวสับนะครับ ที่เป็นสับหยาบนะครับเนี่ยเป็นสับหยาบ ส่วนที่4ก็จะเป็นดินถุงที่เขาขาย5ถุงร้อย6ถุงร้อยนะครับ ก็ใส่นะครับ ใส่ จะเน้นหนักในเรื่องของขุยมะพร้าวมากนะครับ3ใน2ส่วนประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็จะอย่างละเท่าๆกันนะครับ ผสมคลุกเคล้าเข้ากัน แล้วก็ราดด้วยไตรโคโรมานะครับ ผสมน้ำแล้วก็ราดแล้วก็คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็เป็นฮิวมิกนะครับฮิวมิกผสมฮิวมิกก็ราดผสม หลังจากนั้นก็เอามาเสริมเติมโคกประมาณนี้ ก่อนหน้านี้นะครับผมแคะดูนะครับ ผม เขี่ยดูก็จะมีรากเขาออกมาพอดีนะครับ มีรากขาวๆออกมา ก็เลยเอาตัวนี้ ดันเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังไม่มีหญ้า เพราะว่าถ้าเป็นอย่างนี้นะครับถ้าอยู่ในร่มอย่างนี้ก็ไม่ต้องคุมหญ้าก็ได้นะครับ เนื่องจากว่า มันมีร่มเงาอยู่นะครับ ก็เปิดให้มันโล่งอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเป็น สำหรับที่ต้นไหนที่ไม่ได้บังเงาบังแสงก็อาจจะคุมนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนนะครับ ช่วงมีนาเมษานี่ก็จะร้อนจัดสักนิดหนึ่งเดี๋ยวเวลาช่วงบ่ายแสงเข้านะครับรากก็อาจจะไหม้ได้นี่เป็นต้นเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะหาฟาง มาคุมนี้ให้คุมบางๆนะครับ แล้วก็เว้นห่างไว้ประมาณคืบหนึ่งนะครับ เว้นห่างไว้นะครับ อย่าไปชิดโคนเวลาคุมนะครับ มันจะทำให้รากเน่านะครับ ผมเคยทำแล้วรากเน่านะครับ ก็ค่อยๆเสริมเติมประมาณนี้นะครับ วันนี้รู้สึกว่าฝนลงเม็ดแล้วนะครับ ลงนิดหน่อยแล้วนะครับ ก็ดูครึมๆก็อยากจะให้ตกนะครับ ถ้าฝนตกนี้รู้สึกว่าทุเรียนจะแทงยอดได้ดีนะครับ เนี่ยอย่างต้นใกล้ๆนี้นะครับ ผมเพิ่งฉีด ปุ๋ยที่เป็นปุ๋ย30 10 10นะครับ ฉีดปุ๋ยเกล็ดนะครับชาลิเฟตนะครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่ใบถอดยอดนะครับ ใบคือกรณีฉีดก็คือฉีดเป็นที่เป็นใบอ่อนนะครับ ที่เป็นใบอ่อน แล้วเขาจะแสดงอาการที่ค่อนข้างตอบรับได้ดีนะครับ ก็ประมาณนี้ ว่างๆกะว่าวันนี้จะตัดหญ้าสักหน่อยเอาฝนลงอีกแล้วนะครับ ฝนเริ่มลงแล้วก็คงจะฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ฝนลงเม็ด